ความทรงจำครั้งเคยเห็นเรือนบรรเลงเป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ทางด้านดนตรีไทยเช่นเดียวกับครั้งอดีตที่หลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงเคยสอนศิษย์ที่เรือนพักในชุมชนบ้านบาทสืบทอดอุดมการณ์มาโดยครูบรรเลงสาคริกทายาทและอดีตเจ้าของเรือนเป็นแรงบันดาลใจให้ชนกสาคริกแต่งบทเพลงผ่านท่วงทำนองเพลงมาลัยร้อยบุปผาให้ศิษย์ดนตรีเล่นฉลองครบรอบ 85 ปีเรือนเก่าด้วยความตั้งใจคงเสียงดนตรีไทยไว้กับเรือนหลังนี้
เติบโตมาที่เรือนหลังนี้รวมทั้งหลานอีก 2-3 คนเนี่ยแล้วก็ทำงานเผยแพร่ดนตรีไทยมาตลอดในนามของมูลนิธิหลวงประดิษฐไพเราะนี่แหละ เพราะฉะนั้นในวันนี้ เราเคยเขียนบทความว่าเมื่อตอนซ่อมปรับปรุงครั้งที่3เรานึกว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายลาจากเรือนบรรเลงเพราะเราก็อายุตอนนี้ผม73แล้ว ปรากฏว่าพอซ่อมครั้งนี้เรือนหลังนี้จะอยู่ไปนานกว่าเราอีก
บรรยากาศเหมือนที่สมัยเรียนยังเด็กอย่างเนี้ยนะยังมีความสุขแบบเนี้ย นะคะ แวดวงดนตรีไทยเนี่ยเหมือนคนไทยสมัยก่อนคือเหมือนญาติ เรียกกันพี่ป้าน้าอานะคะแล้วก็ปีหนึ่งมาพบกันด้วยดนตรีมันเป็นสิ่งที่ชื่นบานอะ
เรือนบรรเลงสร้างด้วยไม้สักใต้ถุนสูงแบบเรือนปั้นหยาผ่านการบูรณะมาแล้ว 4 ครั้งในรอบ 85 ปี ซึ่งครั้งหลังสืบค้นเจอชั้นสีเดิมเมื่อแรกสร้างเป็นสีตามนิยมสมัยรัชกาลที่ 6 ทำให้งานบูรณะใช้เวลานานเนื่องจากต้องออกแบบเพิ่มเติมและคงสีใกล้เคียงเดิมมากที่สุดพร้อมปรับชั้นบนที่เคยเป็นห้องเก็บข้าวของเครื่องดนตรีมาเป็นห้องเรียนดนตรีไทยและจัดเก็บเอกสารสำคัญทางดนตรี
ประมาณปี 2475 ท่านก็ได้สร้างบ้านบาทขึ้น ซึ่งเป็นสำนักดนตรีใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับจนกระทั่ง 2510 กว่าๆก็ท่านถึงแก่กรรมแล้วทายาทก็ได้แยกย้ายกันออกไปขายพื้นที่ตรงนั้นไป ตรงนี้เองครับก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของดนตรีที่สืบเนื่องมาจากสายสกุลศิลปะบรรเลงข้าวของเครื่องใช้ของคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะเรื่องของเครื่องดนตรีต่างๆหลักฐานเอกสารลายมือต่างๆที่สำคัญที่สุดคือ <coughs> ลมหายใจของดนตรี ที่ประตูบ้านของเราเปิดอยู่เสมอ
ไม่เพียงมุ่งหวังรักษาอาคารเรือนไม้เก่าที่ได้รับรางวัลอนุรักษ์จากสมาคมสถาปนิกสยาม หากทายาทที่เติบโตมากับเรือนบรรเลงยังสร้างให้เป็นพื้นที่กิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีสมชื่อเรือนและเตรียมพัฒนาเป็นหอสมุดดนตรีไทยในฐานะหลักฐานความทรงจำร่วมสมัยและสัญลักษณ์งานสืบทอดพื้นที่แห่งเสียงดนตรีน้ำอ้อยจำจิตไทย PBS รายงาน